สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง The Growth Mindset นี่เป็นคลิปแรกของผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง อีโก้กันนะครับ อีโก้มีบทบาทในชีวิตของเรายังไง มันมีทั้งดีและไม่ดี แต่เราจะเข้าใจมันและจัดการกับมันยังไงดี มาฟังกันครับ อีโก้คืออะไร ง่ายๆเลยครับ อีโก้คือความรู้สึกที่เราอยากให้คนอื่นเห็นเราในแบบที่เราคิดว่าดี เก่ง เจ๋ง ในบางครั้งแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองอะมีคุณค่าและสำคัญ ในทางจิตวิทยา อีโก้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจิตใจของเรา ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเอง ฟังแล้วเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ แต่ในปัญหาก็คือ ถ้ามีอีโก้มากเกินไป มันจะอาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดติดและไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น หรือมองข้ามความรู้สึกของคนรอบตัว ถ้าลองสังเกตตัวเองว่าบางครั้งอ่ะเราพยายามจะชนะกับคนที่เถียง หรือไม่ยอมรับผิดง่ายๆ นั่นแหละครับ เพราะอีโก้ที่ทำให้เรายึดติดกับความถูกต้องของตัวเอง รู้จักอีโก้ของตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะอีโก้ที่สมดุลจะช่วยให้เรามั่นใจในตัวเอง โดยไม่ทำให้เราห่างเหินจากคนรอบข้าง เมื่อเราเข้าใจอีโก้ เราก็จะพร้อมพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง เรามาดูอีโก้ทั้งด้านดีส่งผลชีวิตของเรายังไงครับ อีโก้ส่งผลอย่างไรในชีวิตเรา มาถึงคำถามสำคัญนะครับ อีโก้ส่งผลกับชีวิตเราอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วมีอีโก้ผลกระทบหลายด้านเลยครับ ทั้งด้านดีและไม่ดี เรามาดูแต่ละด้านกันครับ ข้อแรก อีโก้ช่วยเรามีความมั่นใจ ด้านดีคือ อีโก้ช่วยเรามีความมั่นใจในตัวเอง ทำให้เราไม่กลัวที่จะนำเสนอตัวเอง หรือกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ การมีอีโก้จึงเป็นประโยชน์มากที่ช่วยให้เรากล้าพูด กล้าที่จะเป็นผู้นำ และกล้าที่จะผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ข้อที่สอง อีโก้ทำให้เรายึดติดกับมุมมองของตัวเอง แต่อีโก้ก็มีด้านที่ต้องระวังครับ เมื่อมันมีมากเกินไป มันอาจทำให้เรายึดติดกับมุมมองของตัวเอง จนไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น สิ่งนี้อาจจะทำให้เราผิดพลาดในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ข้อที่สาม อีโก้อาจจะเป็นอุปสรรคในการยอมรับข้อผิดพลาด ถ้าเรามีอีโก้สูง บางครั้งมันทำให้เราไม่กล้าที่ยอมรับความผิดพลาดหรือความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง อาจจะกลัวเสียหน้าหรือไม่อยากโดนตำหนิ ข้อที่สี่เลย อีโก้ส่งผลต่อความสัมพันธ์ อีโก้ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบข้างโดยตรงเลยครับ ถ้าเรายึดติดกับอีโก้มากเกินไป ความสัมพันธ์ก็อาจได้รับผลกระทบ ลองนึกถึงเวลาที่เราทะเลาะกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว บางครั้งแล้วเราต้องยึดมั่นในความคิดของตัวเอง จนให้ จนให้อีกฝ่ายไม่ได้ฟังเลย หรือทำให้การสื่อสารติดขัด สิ่งนี้ส่งผลต่อการสร้างความเข้าใจดีในระยะยาว พอมาถึงส่วนนี้แล้ว เรารู้จักอีโก้ด้านดี ส่วนต่อไปด้านที่ไม่ดีกันมั่ง มาดูซิว่าจะจัดการมันยังไง วิธีที่จัดการกับอีโก้ อีโก้เป็นตัวตนของเราในบางครั้งที่อยากให้คนอื่นยอมรับความคิดเห็นด้วย แต่ถ้าเรายึดติดกับมันมากเกินไป มันก็ทำให้เราไม่รับฟังคนอื่นได้ง่าย วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีจัดการกับอีโก้ของตัวเองกันครับ ข้อที่หนึ่งเลย การฟัง เปิดใจรับฟังคนอื่นครับ ฟังจริงๆ แบบไม่ตัดสินหรือคิดแย้งในใจ ลองฟังโดยให้โอกาสตัวเองเข้าใจมุมมองใหม่ๆดูนะครับ บางครั้งการฟังอย่างตั้งใจแค่นี้ก็ช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป สอง เราต้องยอมรับความผิดพลาด ทุกคนมีโอกาสผิดพลาดครับ การยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย กลับกัน มันช่วยให้เราเติบโต ลองคิดดูว่าครั้งต่อไปที่เราทำผิดพลาด เราจะใช้มันเป็นบทเรียนอะไรมั่ง สาม การทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้เราสงบและเข้าใจตัวเองมากขึ้น แค่ลองหลับตา หายใจลึกๆ สักห้านาทีทุกวัน มันจะช่วยให้เราเห็นความคิดต่างของตัวเองชัดขึ้น เหมือนมองเห็นภาพรวมของตัวเองได้ดีขึ้นครับ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย ตั้งคำถามกับตัวเอง เวลาจะทำอะไรลองถามตัวเองว่า สิ่งเนี้ยเราทำไปเพื่ออะไร หรือมันดีสำหรับทุกฝ่ายไหม คำถามเหล่านี้ช่วยเราเช็คตัวเองว่า ก่อนตัดสินใจ บางทีเราอาจเห็นสิ่งที่เราทำด้วยมุมมองที่ชัดเจนขึ้น โดยที่ไม่ใช้อีโก้เยอะเกินไป คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ พอดีว่าผมเองยังแบบกล้าๆกลัวๆ ก็เลยผมอยากให้คุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ ว่าผมจะปรับปรุงอะไรบ้าง เรื่องเสียงเป็นไงบ้าง ช่วยมารับฟังความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์ด้วยครับ วันนี้เราได้พูดคุยกับเกี่ยวกับอีโก้แล้ว วิธีจัดการกับมัน หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ใหม่ๆ ที่สามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน และส่งความคิดเห็นมาให้เราทราบที่ The Growth Mindset ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังและเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ